คำชี้แจง คลิปนี้ถูกถ่ายทำไว้ล่วงหน้า อาจมีรถบางคันที่สถานะเปลี่ยนไป ถูกจองไปแล้วบ้าง ขายออกไปแล้วบ้าง สนใจคันไหนสอบถามเพิ่มเติมได้เรื่อยๆนะครับ
สวัสดีครับผมพบกับเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมอยากมาอัปเดตสต็อกเหลือเกินเพราะว่าไม่ได้อัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้ว หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผม ไปโกรธโควิดมัน ตอนนี้ผมก็ยังโกรธอยู่เพราะว่าโควิดก็ยังอยู่อยู่นะครับราคาตอนนี้นะครับก็ยังน่าเล่นเหมือนเดิมนะไม่ใช่แค่รถยนต์นะผมบอกเลยบ้านเบิ้ลตอนนี้ซื้อรถกันกระหน่ำมากนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เต็นท์คุณหญิงมีรถอะไรเหลือบ้างแล้วราคาเท่าไหร่บ้างนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่ากับรถ2ประตูของเรานะครับผมมาเป็นตัวแรกเลยนะครับ e 200 Coupe ปี 2013 นะครับผมคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,750,000 บาท แต่ไม่ใช่แค่ราคาที่มันโดดเด่นนะครับไม่ 20,000 กว่าเท่านั้นคุณได้ e 200 Coupe AMG ไปเลยนะครับผมอ่ะต่อมาขาซิ่งของเรานะครับ Audi TT นะครับผมคันนี้ปี 2010 ผมตั้งขายอยู่ที่ 1 ล้านกับอีก 90,000 บาท และก็ไม่ใช่ Audi TT ธรรมดา คันนี้จะเป็นแบบขับ 4 ด้วยนะครับ พิเศษเลยเพราะว่าปกติแล้วจะมีอยู่แค่ใน TTS เท่านั้น คุณซื้อ TT ในราคา1,90,000 คุณได้ขับ 4 ไป สนุกแน่นอนกับเจ้า Audi TT คันนี้นะครับ ต่อมาสาวกญี่ปุ่นเรา JDM ของเรานะครับผม Toyota gt86 นะครับผมรถปี 2012 ราคาขายอยู่ที่ 1 ล้านกับอีก 390,000 บาทเท่านั้น ตอนนี้รถแบบราคาไม่ข้าม 2 ล้านนี่ 3 คันแล้วนะ คุณกำเงินไม่ข้าม 2 ล้านเนี่ยคุณได้รถ 2 ประตูสปอร์ตไปใช้ง่ายๆกันแล้วตอนนี้นะครับผมอ่ะมาต่อกันกับ C180 คันนี้นะครับ ใครชอบเรียบหรูเท่ๆ นั่งสบาย 4 คนแต่ยังอารมณ์สปอร์ต 2 ประตูอยู่คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ กับ W204 C180 Coupe คันนี้ปี 2012 ขายอยู่ที่ 1 ล้านกับอีก 90,000 บาทเท่านั้น มาต่อเลยนะครับ ต่อกับคันนี้เลย SLK 200 เปิดประทุน พิมพ์นิยมของหลายๆ คนที่ต้องการคือเป็นรถคันที่ 2 ที่มองอ่ะผมบอกเลยว่าคันนี้น่าคบหามากนะครับ เป็นรถสปอร์ตแบบเต็มตัวแน่นอนกับเจ้า SLK 200 ปี 2013 คันนี้ ผมตั้งขายอยู่ 1,990,000 บาท แต่เฮ้ย คุณอย่าเอะใจไปรถปี 2013 ทำไมขาย 2 ล้าน เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ดูว่าคันนี้ทำไมมันถึงคุ้มค่า 2 ล้านนะครับผมแต่ใครที่อยากมาซื้อนะครับ คุณมาเลยแล้วเดี๋ยว ผมจะบรรยายให้เลยว่าเอ้ยคันนี้มันเจ๋งแค่ไหน เพราะว่าผมบอกเลยว่ามีคันเดียวในประเทศแน่นอนนะครับผมมา ต่อมากัน จากรถสปอร์ตเปิดประทุน เรามาเจอรถซุปเปอร์คาร์กันต่อไปนะครับ เจ้า BMW i8 คันนี้นะครับผม ถ้าคุณเคยดูคลิปผมมาเรื่อยๆนะครับ รถคันนี้นะครับจะเป็น BMW i8 นะครับผมปี 2014 รถศูนย์นะครับ คันนี้ผมตั้งราคาอยู่ที่ 5,850,000 บาท ราคานี้ผมลดแล้วลดอีก ลดเข้าไปอีกนะครับผมใครที่อยากได้อยู่ คุณอย่ารีรอเลย ที่จริงแล้วมันมีลูกค้าที่มาจับจองกันเยอะแล้วนะครับผมแต่ว่า ยังไม่ไปสักทีนะครับ ก็หลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ราวเนาะแต่ก็ยังอยู่กับผม ใครที่มองหารถคันนี้อยู่ ตอนนี้ราคาอยู่แค่ 5,850,000 บาท รถศูนย์ คุณไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมเลยสำหรับเจ้า i8 คันนี้นะครับ ถ้าเป็นรถเปรย์เนี่ยคุณซ่อมที่ศูนย์ไม่ได้นะ แล้วก็ไม่มีที่ซ่อมด้วย แต่สำหรับรถคันนี้คุณไปซ่อมศูนย์ BM ได้ มาไซส์ใหญ่กันหน่อยดีกว่า ใครที่เห็นหนังสมัยก่อนเมื่อประมาณ 10-20 ปีที่แล้วนะครับ รถขนาดใหญ่นะครับ หนีไปไม่ได้เลยจับเจ้า S Class คันนี้นะครับผมสำหรับ S Class คันนี้ W222 นะครับเป็น S350D นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับปี 2019 ผมตั้งขายอยู่แค่ 4,390,000 บาท จากราคา 6 ล้านนะครับเหลือแค่ 4,390,000 บาท ปี 19 ด้วย warranty รถศูนย์ยังอีกเยอะและไมล์แค่ 14,000 กว่าโลเท่านั้นเอง มาจับจองกันเลยสำหรับ S Class คันนี้นะครับ มาต่อมานะครับผมก็มี BMW นะครับผมเป็นรถขนาดใหญ่อีก 2 คันนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ 5 ของเรานั่นเองเป็น 520D นะครับ เป็นเครื่องดีเซลทั้งคู่เลย ผมมีทั้งตัว G30 แล้วก็ F10 สำหรับ G30 ปี 2017 นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,290,000 บาท และก็ตัวปี 2013 LCI แล้วนะครับ อยู่ที่ 1,290,000 บาทเท่านั้นเอง งบใครอยู่ตรงไหน มาอยากได้ซีรีส์ 5 วนมาดูได้เลย มีทั้ง 2 คันให้เลือกเลยนะครับ มา เรามาต่อกันเลยดีกว่า มาต่อกันกับรถเล็กของเรานะครับ A180 นะครับ ปี 2014 ราคาผมขายแค่ 829,000 บาท และไม่พอ A-Class คันนี้จะมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ น้อยคันที่มีนะที่เป็น A180 แล้วได้ชุดแต่ง AMG รอบคัน และภายในก็จะเป็นเบาะแบบพวก A250 เลยก็คือเป็นเบาะสปอร์ตตัวที่เป็นคล้ายๆ Alcantara นั่นเองนะครับผมสวยงามมากเลยอ่ะมาต่อกับพี่ชายของมันนะครับผมรหัสใกล้ๆกัน CLA 250 คูเป้คันนี้นะครับผมก็จะเป็นปี 2014 ผมตั้งขายอยู่แค่ 1,290,000 บาทเท่านั้น คุณได้เป็นรถ 4 ประตูคูเป้สวยงามกันเลย แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ แรงแรงบาดใจเลยเครื่อง 2,000 เทอร์โบ 210 ม้านะครับผมขับสนุกแน่นอน แต่ใครที่ครอบครัวแต่อยากสปอร์ตอยู่ นี่เลย CLA เหมือนกัน แต่เป็น Shooting Brake นะครับผมก็คือเป็นแบบ 5 ประตูนั่นเอง ลองไปดูในรีวิวที่ผมทำไป เพิ่งทำไปไม่นานนะครับสำหรับ CLA คันนี้ปี 2015 นะครับผมตั้งขายอยู่ที่ 1,490,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีไม่กี่คันในตลาดตอนนี้คือใครมองหา Shooting Brake อยู่ลองมาดูได้เลยนะครับเพราะไมล์เมยนี่ก็ไม่เยอะกันเลยทีเดียวสภาพนี่ใหม่กิ๊บเลยนะครับ ต่อมามาดูไซส์กลางกันต่อดีกว่า C Class ของเรานั่นเองนะครับผม C180 Avantgarde นะครับ ปี 2014 ราคา 1,190,000 บาท โอ้ย ถูกมากเลย 1,190,000 บาท คุณได้ C ขับแล้ว อ่ะ เดี๋ยวนิดนึง Avantgarde ก็คือกระจังหน้าเนี่ย จะเป็นแบบดาวจมนะครับผม อันนี้จะพิเศษนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไป C อีก 2 คันนะครับผม ก็คือเจ้า C180 Exclusive นั่นเองนะครับผม Exclusive ของผมตอนนี้มีอยู่ 2 คันนะครับ ปี 2014 ทั้งคู่ราคา 1,390,000 บาทเท่านั้นนะครับและสายรักโลกของเรานะครับผมมี C อีกนะครับ C 350e นะครับผมก็จะมีทั้ง Avantgarde และ AMG นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Avantgarde คันนี้นะครับผมปี 2016 นะครับราคาอยู่ที่ 1,690,000 บาทนะครับแล้วก็มาเป็น C 350e AMG คันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,590,000 บาท ปี 2016 คือใครหา Avantgarde อยู่ใครหา AMG อยู่มาเลือกกันได้เลย แล้วไม่พอ ใครหาเบนซินก็มาเลือกกันได้เลย CW 205 ตอนนี้ผมมีจอดอยู่ตรงนี้เลย 5 คันให้คุณเลือกเลยนะครับผมอ่ะจากสาวกเบนซ์แล้วก็มาสาวก BMW กันต่อไม่ให้น้อยหน้ากัน BMW นะครับผมไซส์กลางของเรานะครับเป็นซีรีส์ 3 มีอยู่ 2 คันให้เลือกกันเลยนะครับผมมี 320i เป็นรุ่นแรกปี 2013 นะครับผมคันนี้ผมตั้งขายอยู่แค่ 890,000 บาทเท่านั้น คือเป็นคันที่ผมบอกเลยว่าใครหาซีรีส์ 3 อยู่เนี่ยคอมเมนต์มากันเพียบเลย พี่มีซีรีส์ 3 ต่ำล้านไหมนี่เลยนะครับสำหรับ 320i คันนี้แต่ใครที่อยากได้ดีเซลผมก็มีนะครับผมก็จะเป็น 320d ปี 2016 ผมตั้งขายอยู่ที่ 1,290,000 บาท BSI ยังเหลือถึงปีหน้า ขับไปสบายใจแน่นอนและประหยัดน้ำมันนะครับผม มาหมดแล้วไซส์กลางมาไซส์ใหญ่กันต่อดีกว่า มาเริ่มจาก E-Class คันนี้เป็น E 300 AMG Blue Tech Hybrid นะครับผมคันนี้ปี 2013 นะครับ ราคาตั้งขายอยู่แค่ 1,290,000 บาท และเป็นชุดแต่ง AMG รอบคันมีซันรูฟรถใหญ่ขนาดนี้ล้านต้นๆอ่ะต่อมาใครอยากออกแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับผมแต่เป็นรถไซส์ขนาดใหญ่ก็จะเป็นเจ้า CLS นั่นเอง CLS ตอนนี้ เมื่อประมาณ 2 อาทิตย์อาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่แล้วดีกว่า ลูกค้ามาหากันผมเยอะมากว่าน้องมี CLS ไหมมีตอนนั้นสต็อกหมด ตอนนี้มา 3 คันเลยนะครับ ผมเอามา 3 คันเลย มีรถปี 2011 กับ 13 นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มกับ2013 กันเลยดีกว่านะครับ จะเป็น 2 คันนี้นะครับผมเป็น CLS AMG 2013 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,490,000 บาททั้ง 2 คันเลยนะครับผมราคาไม่แตกต่างกันนะครับ และก็มีปีที่เก่ากว่านะครับ ก็คือปี 2011 นั่นเองจะเป็นสีดำนะครับ คันนี้ตั้งขายอยู่แค่ 1,390,000 บาทนะครับ ตอนนี้ CLS จากราคาที่เคยอยู่แตะ 5 ล้านอ่ะมาเหลือแค่ล้านล้านต้นๆอย่างเงี้ย ผมมองเลยว่าน่าขับแน่นอนแล้วเป็นเครื่องดีเซลด้วยไม่จุกจิกสบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับขยับปีขึ้นมาหน่อยนะครับ ปี 2017 คันนี้จะเป็น E 3 5 0 E AMG นะครับ ชุดแต่งนี่ไม่ต้องห่วง AMG สวยงามแน่นอน และเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ราคาผมตั้งขายอยู่แค่ 2,390,000 บาท รักโลกมาคันนี้เลย แต่ใครที่อย่าพูดว่าไม่รักโลกไม่ได้นะครับ ใครที่เป็นสายดีเซลขายสายขับสนุกนะครับ ผมมี E 2 2 0 D นะครับ เป็นตัวดีเซลนั่นเองปี 2017 เข้ามาเหมือนกัน ราคาตั้งขายอยู่ที่ 2,490,000 บาทนะครับผม เฮ้ย เอ๊ะทำไมคุณมองว่ามันแพงขึ้นนะครับ ต้องเข้าใจว่าตอน E 2 2 0 D เข้ามาช่วงแรกเนี่ย มันแพงกว่า E 3 5 0 E นั่นเองนะครับผม และในตลาดตอนนี้คนหาดีเซลค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเป็นตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกเลย แต่ 2,490,000 บาทอะ ผมบอกเลยว่ามันไม่แพงแน่นอนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คุณจะไปหาดีเซลในตลาดมันหายไปทีละคันทีละคันทีละคันเติมกันไม่ทันใครที่หาดีเซลอยู่รีบมาจับจองกันเลยนะครับสำหรับ E-Class คันนี้โอเคหมดยังอ้าวแป๊บยังไม่หมดยังไม่หมด <laughs> มาจากไหนไม่รู้ <laughs> อยู่ดีๆมาจอด น่าจะเพิ่งเข้ามานะครับคันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยว insert ไปให้ว่าคันเท่าไหร่เพิ่งมาจอดกันเลยทีเดียวไม่รู้เลยนะครับผมแต่เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าคันนี้เราขายกันอยู่เท่าไหร่สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับสายมินิแวนของเรานะครับ B180 ของเราปี 2013 นะครับตั้งขายอยู่ 989,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเลขสวยเลย 989 งวดนี้ขอให้ออกนะครับผมก็ใครหามินิแวนอยู่มาจับจองกันได้สำหรับ B Class แต่ใครที่ไม่อยากได้เบนซ์ BM ผมก็มีนะครับซีรีส์2นะครับผม 218i Active Tourer นะครับผมปี <laughs> นับกับผมไปรถปี 2015 ออก 16.17 นะครับแต่ง่ายๆเลยคือ BSI นะครับผมนับจาก BSI ก็คือเริ่มปี 2016 ตีไป 5 ปีก็ 17 18 19 20 21 หมดปีหน้านั่นเองนะครับผมสำหรับคันนี้มี BSI หลงเหลืออยู่นะครับผมขายอยู่1 ล้านกับอีก 90,000 บาทแล้วได้เป็นชุดแต่ง เกือบ AMG แล้ว <laughs> ได้เป็นชุดแต่ง M Sport นั่นเองนะครับผมสีนี่ก็แน่นอนใครสาวก M ต้องเป็นสีนี้ มาเริ่ม GLA กันเลยดีกว่าครับคันนี้ข้ามครับขายแล้วมาดูอีก2คันที่เหลือดีกว่า มาดู2คันที่เหลือนะครับผมก็จะเป็น GLA 200 คันนี้นะครับปี 2016 ขายอยู่ที่ 1,290,000 บาทใครว่า200ขับไม่สนุกผมมี250อีกนะครับผม250คันนี้ปี 2016 เหมือนกันอยู่ที่ 1,490,000 บาทนะครับแตกต่างกันที่เครื่องยนต์เนาะ 1,600 กับ 2,000 นะครับคันนี้ก็จะมีหลังคาแก้วเข้ามาเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆอ่ะต่อมา GLE ผมก็มีนะครับผมก็จะเป็น GLE 500e นะครับปี 2018 คันนี้นั่นเองก็จะเป็นแบบชุดแต่ง AMG นะครับผมตั้งขายอยู่ที่ 2,990,000 บาทเท่านั้นนะครับคุณได้ GLE พี่บิ๊กบึ้มไปครองกันเลยดูดิเนี่ยแค่ผมนั่งทาบก็สูงเกินผมแล้วมันใหญ่มากจริงๆยืนนั่งทาบผมยืนทาบนี่ก็สูงมากเลยนะครับใหญ่จริงๆนะครับใครที่หารถไซส์ SUV ขนาดใหญ่อย่าลืมคันนี้ไปเลยทีเดียวนะครับต่อมานะครับค่าย BM ผมก็มีนะครับก็จะเป็น X3 ปี 2011 นั่นเองนะครับผมคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 1,190,000 บาทใครหา X3 อยู่นะครับขับ 4 เครื่องดีเซลอย่าพลาดกันเลยนะครับผมอ่ะต่อมาคันสุดท้ายอย่าเพิ่งเบื่อผมเหลือคันหนึ่งนะครับจาก SUV ไปแล้วตู้นะครับใครหารถตู้ไม่พลาดกันแน่นอนกับ Toyota Vellfire คันนี้นะครับปี 2013 ตัวท็อปสุดเลยเบาะมิกกี้เมาส์นะครับผมตั้งขายอยู่ที่ 1,390,000 บาทเท่านั้นเอาไปทั้งครอบครัวได้เลยขับสบายแล้วก็เป็นเครื่องยนต์โตโยต้าแน่นอนคือซ่อมง่ายนะครับผมและไม่จุกจิกนะครับโอเคก็จะมาเท่านี้แล้วนะครับผมสำหรับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับรถที่เต็นท์คุณหญิงนะตอนนี้แต่ผมบอกเลยว่าที่พูดไปเนี่ยมันยังไม่หมดนะ <laughs> ที่เห็นเพิ่งเข้ามาผมยังงงอยู่เลยเพิ่งเข้ามาแต่ว่าในสต็อกที่ผมไปดูใน ในไลน์ของพวกผมนะครับผมรถยังจะมีเข้ามาอีก 4 5 6 7 8 9 คันหลายคันมากเอาง่ายๆนับไม่ถ้วนเลยก็ยังทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับใครหารถช่วงนี้เป็นนาทีทองเลยเพราะว่าราคาไม่แพงนะครับเรื่องไฟแนนซ์นี่ก็จัดไม่ยากนะใครจะมองว่าช่วงโควิดเนี่ยเขาจะจัดไฟแนนซ์ยากหรือเปล่าผมบอกเลยว่าลองมาหาที่เต็นท์คุณหญิงจัดไฟแนนซ์ง่ายๆแน่นอนนะครับผมแล้วก็ มีให้เลือกนะทุกราคาทุกไซส์กันเลยทีเดียวนะครับผม คัดกล้องไปแล้วนะเมื่อกี้คัดกล้องไปแล้วแต่มีมาอีกเพิ่งมาจอดสดๆเมื่อกี้เลยนะครับผมราคาเท่าไหร่อะไรยังไงไม่รู้รอดู insert กันไปเลยเพิ่งเข้ามาเลยเป็น C รู้แน่นอนคือ C 250 Coupe นะครับแต่ราคาอะไรยังไงเดี๋ยวชัวร์ๆไปดูใน insert กันนะครับเข้ามาเรื่อยๆบอกเลยตอนนี้ถ้าเกิดใครหามือสองอะขอเหอะมาที่ผมเหอะนะ มาดูกันเลยมีทุกไซส์ทุกอะไรจริงๆมาอีก Audi TT มีคันสีดำเมื่อกี้แล้วมีมาอีกอ้าวเนี่ยจอดให้ชนกันเลยทีเดียวอ้าว มา นี่มาอีกเท่าไหร่ราคาปีไม่รู้นะครับเดี๋ยวให้ดู insert ดูรถเข้ามาเยอะจริงๆช่วงนี้อันนี้ก็เข้ามาแบบไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวนะครับไม่รู้จะอัปเดตสต็อกให้มันจบตรงไหนเนี่ยมันเข้ามาเรื่อยๆจริงๆตอนนี้ใครที่หารถมือสองอยู่อย่าลืมนึกถึงเต็นท์รถคุณหญิงนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวกันก่อนดีกว่าอย่าจบนานกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเบื่อผมกันใครที่ฟังผมไม่ทันคอมเมนต์กันเลยนะครับผมตรงไหนที่ผมพูดเร็วไปอะไรอย่างนี้ผมจะมาตอบให้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวอยากรู้อ่ะอยากให้ผมทำทุกเดือนไหม ลองเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยผมจะได้ทำออกมาให้คนจะได้รู้ว่าตอนนี้อัปเดตสต็อกผมเป็นยังไงแต่ผมไม่รู้ว่าเอ้ยถ้าเกิดผมทำถี่เกินไปเนี่ยคนจะเบื่อหรือเปล่าลองคอมเมนต์มาติชมกันนิดนึงนะครับอยากทราบกันเลยเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่เนาะก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับใส่แมสนะครับผมเดินออกไปนอกใส่แมสกันด้วยนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ